ตังใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันหลับตาเบาๆพอสบายสบายหลับตาเบาๆพอสบายสบาย ำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งหยุดใจไปที่ศูนย์กลางกายอานที่เจ็ดอย่างสบายสบาย ร้อมกับผ่อนคลายทุกส่วนขอร่างกายของเรานะจ๊ะหยุดนิ่งนิ่งให้ตรึกนึกถึงดวงใสหรือพระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งในสองอย่างไม่ชัดก็ไม่เป็นไรแต่อย่าไปตั้งใจเกินไป ค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่งๆอยู่ภายในวัตถุประสงค์การนึกถึงดวงใสองค์พระใสใสกับ้วยใจของเราเนี่ยกลับมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นต้นทางที่จะไปสู่อายตนานิพาน และก็เป็นต้นทางที่เราจะเข้าถึงพรรัตนตรัยในตัวซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอย่างแท้จริงของเราให้หยุดใจเบาๆสบายๆแล้วก็ผ่อนคลายฝึกกันให้ได้อย่างนี้ทุกๆวันอย่าขาดเลยไม่แต่เพียงวันเดียว ราว่านี่คือกรณียกิจเป็นงานดีแท้จริงของเราที่เราเกิดกันมาเป็นมนุษย์นี้สิ่งที่เราปรารถนานมีรวมประชุมอยู่ในพระธรรมกายในตัวของเราทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นมันฝึกฝนอบรมใจของเราไปทุกวัน ให่ว่าวันนั้นจะเหนื่อยจะเพลียจะง่วงจะเจ็บไข้ได้ป่วยภารกิจเยอะก็ตามให้ตั้งใจปฏิบัติรามกันไปเถิดเพราะเรามาเกิดเพื่อการนี้ปัตถุประสงค์อื่นยังเป็นเรื่องรองลงมานะแต่การเข้าถึงวัตนตรัยนี่เป็นเรื่องหลักแล้วก็เราสามารถเข้าถึงได้ ถ้าเรามีความเพียรอย่างต่อเนื่องแล้ก็ทำให้มันถูกหลักวิชาก็าได้อย่างนี้เราก็จะสมหวังกันทุกๆคนเราจะตรึกระลึกนึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมาจนกระทั่งมาถึงวันนี้นะ ให้บุญทั้งหมดมรวมกันเป็นจุดเดียวกันและเราก็จะได้อธิษฐานอธิษฐานจิตตั้งผังสําเร็จของเราไปเป็นอธิษฐานบารมีให้รอบคอบเพื่อจะได้บุญนี้จะได้เป็นเครื่องส่งเสริมสนับสนุนให้การสร้างบารมีของเรานะี่ย มันยิ่งยิ่งเงินไปเมื่อเรามีเป้าหมายของชีวิตจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมเราก็ต้องสั่งสมบุญให้มากๆบุญจะสั่งสมได้มากก็ต้องมีอุปกรณ์ในการสร้างบุญให้มากหสมบูรณ์เป็นมีรูปสมบัติทรัพสมบัติ คุณสมบัติลาบยศสรรเสริญสุสขมรคนิพพานวิชาร,ร,รมกายเป็นต้นอย่างนั้นก็ต้องมีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติบริวารสิ่งแวดล้อมสิเกอนหนุนการปฏิบัติธรรมการสร้างบารมีในภพชาติต่อๆกันไปสิ่งเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจุบันนี้แหละ เราจะต้องประกอบเหตุประกอบเหตุด้วยการสั่งสมบุญบารมีให้ดีเมีบุญแล้วก็ต้องอธิษฐานจิตให้รอบขอบอธิษฐานให้รอบคอบเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่พลัดหลงจากโมกนะไปที่อื่นหรือมัวแต่เพลิดเพลินอยู่ในทางโลกแก อธิษฐานเอาบุญมาช่วยชีวิตปัจจุบันซึ่งกำลังสร้างบารมีอยู่ให้เราสมบูรณ์ด้วยโภกทรัพย์สมบัติในการประกอบสัมมาอาชีวะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขประฤพิชทำได้พบพธรรมกาย ให้หมดในสินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบาร,รมีเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญนะลูกนะอย่าส่งใจไปที่อื่นให้ประคองใจไว้ในตัวและนอกจากนี้แล้วเราก็จะต้องนึกถึงบุญอุทิศส่วนกุศล ไปให้บรรพบุรุษบุปกาลีหมู่ญาติของเราพ่อแม่ปู่ย,ย,ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายผู้ที่เป็นทีลกของเราที่ละโลกไปแล้วนะไปอยู่ในภพภูมิต่างๆไม่ว่าสุคติภูมิหรือทุคติภูมิล้วนต้องการบุญที่เราจะอุทิศไปให้นี้ทั้งสิ้น ในทุกติภูมิที่มีทุกมากท่านก็จะได้ทุกน้อยมีทุกน้อยก็จะได้พ้นทุก์ทางในสุขติภูมิที่มีสุขน้อยก็จะได้สุขมากที่มีสุขมากแล้วก็จะได้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโดยเฉพาะในอบายภูมิบางภพภูมิเนี่ยเราอุทิศไปด้วย วิธีธรรมดาไปไม่ถึงหมู่ญาติเพราะว่ากำลังของเรามันไม่ถึงจะต้องอาศัยวิธีพิเศษซึ่งก็จะต้องอาศัยอานุภาพของมหาปูชนียาจาย์ทุกท่านมีพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณญา,าจาร์ของเราเป็นต้นช่วยนำบุญนี้ไปให้กับท่านเหล่านั้นหนักก็จะได้เป็นเบา เบาก็จะได้พ้นในรอบลดย่อนผ่อนโทษกันลงมาเพราะกำลังของเรามันมีจำกัดกำลังของท่านมันไม่มีจำกัดกับการอุทิศบุญให้กับคู่กรรมคู่เวรของเราที่เราเคยไปเบียดเบียนเขาทั้งในอดีตและปัจจุบัน อดีตกนับพบนับชาติไม่ทุนปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ในยามที่อกุศนเข้าสิงจิตและตัวเราหรือกายมนุษย์นี่มันเหมือนกับเป็นสนามประลองยุดระหว่างบุญกับบาปนะี่มันอยู่ในตัวเรานี่แหละเพราะฉะนั้นเมือ เราได้เบียดเบียนเขาด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจมันก็มีวิบากกรรมเป็นผลซึ่งทำให้มาเป็นอุปสรรคในชีวิตของเราอุปสรรคในการสร้างบารมีของเราแต่มันก็มีวิธีทางที่จะพ่อหนักเป็นเบาเบาเป็นหายเนี่ยก็คือจะตั้งอุทิศบุญที่เราสั่งสมไว้เนี่ย เอาไปใช้ตรงเนี้ยอุทิศไปให้เขาบุญนี้ก็จะไปชำระล้างบาปอากุศลที่ผูกเวรกรรมกันนหนักเป็นเบาเบาเป็นหายแต่เราก็ต้องทำบ่อยๆซ้ำๆกันไปจนตลอดชีวิตั่นแหละเพราะว่าคู่กรรมคู่เวรของเรามันมีมาก มีมากเพราะว่าเราเวียนว่ายแต่เกิดมานับพบนับชาติมีท่วนมันก็ต้องทำตลอดเวลาละเรื่องบุญจนหมดอาย,ยุไขแล้วก็ทั้งอุทิศไปเงี้ยตลอดเวลาหนักจะได้เป็นเบาเบาจะได้อายเป็นอโหสิกรรมกันไปซึ่งมันก็จะมีผลดีต่อการสร้างบารมีของเราต่อไปในภพบ,บึงหน้า เราบางอย่างเนี่ยเราไม่เบียดเบียนผู้อื่นแต่เบียดเบียนตัวเองแม้เบียดเบียนตัวเองก็มีวิบากกรรมรองรับนี่มันเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นเพรามันมาอย่างนั้นพระว่ายางมานเขาจะมึงคับพัญชายอยู่บุญที่เราทำนี่แหละก็ต้องออามาใช้ตรงนี้อีกส่วนหนึ่งอีก ที่จะมาแก้ไขวิบากกรรมวิบากมานส่วนตัวนี่แหละที่เราก็ไม่เข้าใจว่าเราทำส่วนตัวแล้วมันทำไมมีผลได้ชื่อว่าเป็นผู้เบียดเบียนตนเองแล้วก็มีวิบากกรรมตรงนี้เนี่ยมันก็มีอยู่นเป็นของส่วนตัวก็ยังก็ต้องเอามาใช้ตรงนี้อีก ก็แปลว่าชาติหนึ่งที่เกิดมาเนี่ยที่เราจะได้บุญเน็ดเน็ดโดยไม่ต้องเอาไปใช้แก้ไขเกี่ยวกับเรื่องวิบากกรรมต่างๆเนี่ยยังไม่เคยมีเลยดังนั้นมันถึงทำให้เราต้องเบียนว่ายตายเกิดนับพบนับชาติกันไม่ว่าจะทำบุญหรือบาปล้วนมีผลอันยาวนานทั้งสิ้น บุญก็ส่งผนยาวนานบาปก็ยาวนานแต่บาปยาวนานกว่าตรงนี้แหละที่เรายังขาดแคลนความรู้ตรงนี้และความรู้นี้ไม่รู้ก็ไม่ได้รู้แล้วไม่แก้ไขก็ไม่ได้อีกเหอนกันไม่แก้ไขมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้เลยกันไปเลย ทนี้มันมีวิธีย่นระยะเวลาชีวิตในสังสารวัฏที่จะให้ไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราปรารถนาร่วมกันอย่างรวดเร็วเนี่ก็คือต้องละชั่วทำดีอย่างเดียวและก็ะทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจา้าแต่ละชาติที่เกิดมาต้องทำอย่างนี้ ต่หากเราไม่ปรารถนาที่จะอยู่พันนิวัตตก็ต้องทำอย่างนี้ตลอดรืเลยแม้อยู่พันนิวัตตก็ยังต้องทำอย่างนี้ละชั่วคือบาปกุศลไม่ทำเลยทำดีล้วนๆในกุศลกรรมบก ล้าก็ในบุญยัรริยวัตถุกับบารมี30ทัิบ์แล้วก็ทำใจให้บริสุทธิ์โดยการเจริญสมาธิภาวนานี่แหละคือถ้าชาติไหนเกิดมาทำอย่างนี้อย่างเดียวพบชาติข้างนามก็ยืย่นเวลาลงมาถ้าเราทำพร้อมๆกันไปเป็นทีมทีมเราก็หนาแน่น ทีนแห่งความดีหรือพลังแห่งความบริสุทธิ์พลังสะอาดเนี่ยถ้ามีมากมันก็จะแก้ไขพลังที่ไม่บริสุทธิ์ที่มีอยู่เยอะนั้นไอ้มันหมดสิ้นไปได้พลังแห่งความดีของหมู่คณะเราถ้ามันขยายมันกว้างออกไปเนี่ยมันก็สามารถจะไปสู้ลบหล,ลบมือกับพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ได้ ซึ่งก็มีอยู่จำนวนมากพอๆกันนี่แหละบนสวรรค์ชั้นดุสิทวงบุญพิเศษทีละคุณกับคำว่าดูสิทธิ์บรีวงบุญพิเศษจริงๆสมาชิกนมันเยอะที่ลงมาเกิดสร้างบารมีแต่กร,กระจายกันไปพยายามกับบทบังไม่ให้รู้เรื่องราวนี้ แล้วก็ตรึงไปติดในที่ต่างๆในเรื่องราวต่างๆในรูปเสียงกิรสมัติธรรมลมคนสัตว์สิ่งของมีพันธรรนาการของชีวิตกันไปจกนกระทั่งหมดอายุขัยกันไปอย่างนั้นซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะต้องมันรวมกันมาให้ได้อีกจะได้มีพลังบริสุทธิ์ได้เพิ่มขึ้นอีกเยอะ ก็จะสู้ลบลบมือกับพลังไม่บริสุทธิ์ของพยามารได้เพราะฉะนั้นช่วงบ่ายนี้เนี่ยจึงมีความสำคัญนะลูกนะในทุกๆุอาทิตย์ที่เรามาประชุมรวมปฏิบัติธรรมเงนเราก็มาเพื่อการนี้แหละใครอยู่ใกล้ที่ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัด ุกอาทิตย์ก็ควรจะมาไประชุมพร้อมกันมาร่วมกันดังนั้นในตอนนี้เราก็หยุดใจให้นิ่งนิ่งให้ใจใสใสกระลึกนึกถึงบุญของเราเมื่อใจเรานิ่งแล้วแต่ถ้าใจยังไม่นิ่งเราก็ทำให้มันนิ่งแล้วก่อน ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เราจะทำใจให้หยุดให้มันนิ่งๆโดยตรึกนึกถึงดวงใสยหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสหรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสไใสยหยุดอยู่ในกลางองค์พระใสใสยอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะหรือถ้า ไม่ชอบนึกในมิตไม่ชอบนึกภาพเราก็หยุดใจนิ่งอย่างเดียวตรงกลางกายแล้วก็ปลอกครองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังเรื่อยไปนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ